สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่เรื่องดราม่ากันหน่อยครับยังไม่จบไม่สิ้นสำหรับแฟนๆของเวียดนามนะครับเหงียนบอกว่าลูกสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะลงเส้นนะคิดว่าต้องเป็นลูกออกคะแนนต้องเป็นของเวียดนามประมาณนี้นะครับซึ่งหลายคนก็แสดงความคิดเห็นออกมาสำหรับแฟนๆชาวเวียดนามเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตั้งจิตตั้งใจอยากให้เวียดนามเนี่ยนะครับได้แชมป์ซีเกมได้เหรียญทองนะเพราะว่าเขารอคอยมานานเหลือเกินนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลการแข่งขันก็คือ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้เหรียญทองไปครองได้สำเร็จแล้วก็สำหรับในลูกสุดท้ายที่บีมพิวิยากกรำนะครับเสิร์ฟไปเนี่ยก็มีการโชว์หลักฐานนะครับว่า มันลงเส้น เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูกันนะครับว่ามันยังไงสำหรับลูกนี้นะสำหรับทางด้านบีมพิวิยากกรำนะครับก็กลับสู่ ลีกของฝรั่งเศสแล้วนะครับนองซี่ ก็ถือว่าต้อนรับกลับไปแล้วก็แสดงความยินดีฉลองชัยเหรียญทองในครั้งนี้ให้กับบีมพิวิยากกรำนะครับ สำหรับผลการแข่งขันนะฮะควันหลงจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามไปได้3-2 เซตนะครับเล่นกันถึง5เซตเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเลยครับก็ด้วยสกอร์ 19-25 25-13 25-18 23-25 แล้วก็ 25-23 ฟังไม่ผิดนะครับในเซตที่5เนี่ยโคตรจะมันเลยนะเพราะว่ามีการดิวกันหลายครั้งมากโดยสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยก็สามารถปิดแมตช์ไปได้ครับ 23-25 นะครับก็ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยหลายคนบอกว่าไม่เคยดูอะไรที่มันได้ขนาดนี้ ในช่วงของการแข่งขันในเซตที่5เนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างแลกแต้มกันแล้วก็เปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกันดิวนะครับสุดท้ายแล้วเป็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราทำได้ดีกว่าก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ในเซตที่5นั่นเองก็ทำให้นะครับได้รับชัยชนะคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จแล้วก็เป็นแชมป์ที่17นะฮะ17 สมัยติดต่อกันสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมนั่นเอง ทีนี้นะครับ ทางด้านเพจของเวียดนามเนี่ยลงข้อมูลหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ข้อมูลนะในช่วงของจังหวะในเซตที่5เนี่ยเวียดนามนำ10 คะแนนแล้วแต่ว่าไทยเราตาม5คะแนนหลายคนก็บอกว่าน่าจะชนะได้ไม่ยาก แฟนๆชาวไทยก็บอกว่าน่าจะแพ้แล้วแหละอะไรประมาณนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับ มันมีอะไรที่เป็นการปาดเลยนะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งในช่วงของจังหวะที่เป็นคะแนนเวียดนาม12แล้วก็ไทย14นะครับก็ถ้าเกิดว่าไล่คะแนนดูเนี่ยไทยทำมาถึง9แต้มเลยนะแต่ว่าเวียดนามได้เพิ่มอีกแค่2แต้มเป็นจังหวะที่ไทยขึ้น Match point นะครับ championship point นี่แหละนะแล้วก็ในสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็คือดีลกันไปมาจบที่ 25-23 นั่นเองอันนี้เป็นเพจของวอลเลย์บอลเวียดนามก็ลงข้อมูลก็หลายคนเขาก็รู้สึกว่าเสียใจนะครับแทนที่เวียดนามจะชนะแล้วประมาณนี้บางคนบอกว่าเสียใจแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ข้อที่จริงก็คือนะเวียดนามเนี่ย ต้องยอมรับว่าดีขึ้นนะครับโดยที่ระยะห่างระหว่างไทยกับเวียดนามในการแข่งขันแมตช์นี้ก็คือน้อยลงนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยไทยกับเวียดนามเขาชั่งน้ำหนักดูแล้วสำหรับแฟนๆเวียดนามนะเขาบอกว่า วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยค่อนข้างห่างระดับจากไทยเยอะแต่ว่าในการแข่งขันครั้งนี้เห็นได้ชัดเจนว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนะครับถือว่าสูสีกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเลยเพราะว่าเหมือนกับ ระยะความห่างมันน้อยลงเวียดนามเก่งขึ้นดีขึ้นประมาณนี้นะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยจะไปซื้อตั๋วไปดูที่เวียดนามกับไทยอีกนะคู่นี้น่าจะมัน บางคนก็คอมเมนต์กันไปเยอะแยะมากมายนะครับแฟนๆของเวียดนามเขาบอกว่าทานทุยกับบิททุยเนี่ยซึ่งเขาต้องไปเล่นลีกต่างประเทศนะครับ สำหรับในการแข่งขันครั้งนี้ก็ถือว่าทำได้สุดยอดแล้ว บางคนบอกว่าฉันเชื่อในปี 2026 เนี่ยเมื่อเวียดนามพบกับไทยอีกครั้งเนี่ยเขาจะได้แก้แค้นต่อไทยนะครับอย่างน้อยนี่ หวังว่าจะได้ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้แฟนๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ หลายคนเขาก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานาไม่น่าเชื่อว่า 10-5 เนี่ย คิดว่าเวียดนามจะชนะแล้วเป็นอันว่าไทยกลับมาพลิกชนะเฉยเลยประมาณนี้ทีนี้ลูกจังหวะสุดท้ายที่บีมพิวิยากกรำนะครับเสิร์ฟไปแล้วก็ ทางด้านสาวเวียดนามปล่อยออกนะครับคิดว่ามันจะออกแต่บอลเนี่ยนะครับมันลงเส้นจังหวะนี้เนี่ยไลน์แมนนะฮะกรรมการกำกับเส้นเนี่ยชี้ธงลงชัดเจนว่ามันลงเส้นนะแล้วก็มุมนี้นะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่ามันน่าจะลงเส้นแต่ทางด้านแฟนๆเวียดนามเขาบอกว่าไม่จริงไม่ยุติธรรมไม่ลงเส้นอ่ะเขามีรูปแบบนี้นะ รูปแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรแอดมินมองว่าลูกมันน่าจะลงพื้นแล้วก็กระดอนขึ้นไปแล้วเขาถึงแคปมาได้นะฮะเหมือนกับมันแคปไม่ทันก็เป็นไปได้นะตรงนี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนะครับลูกเนี่ยมันจะลงช่วงใกล้เส้นนะฮะแล้วก็คิดว่ามัน ลงเส้นพอดีนะคือลงอาจจะไม่ได้แบบกึ่งกลางหรือว่าอาจจะไม่ได้มากสักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆติดเส้นแน่นอนเพราะว่าเท่าที่ดูทิศทางของบอลที่ลงแล้วและที่สำคัญนะครับมีหลายคนเนี่ยเขาเอาภาพเหล่านี้นะครับมาคอมเมนต์ว่ามีมุมที่เขาไปถ่ายรูปมาเนี่ยเหมือนกรรมการก็ดูเช็คเส้นแล้วนะครับว่า ในจอมอนิเตอร์นะเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคนะครับเขาดูภาพทางเทคนิคแล้วก็มองเห็นชัดเจนว่ามันลงเส้นนะก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ทั้งนี้นะครับแฟนๆเวียดนามก็ไม่ได้พอใจนะบางคนก็บอกว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นการโกงเลย แล้วก็บางคนบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยเล่นสกปรกไหม บางคนบอกว่าผลออกมาแบบนี้เนี่ยกรรมการลำเอียงนะครับกรรมการลำเอียงไปทางเจ้าภาพประมาณนี้ซึ่ง หลายคนเขาก็วิจารณ์ไปอย่างนั้นนะครับสำหรับแฟนๆเวียดนามบางคนบอกว่าเจ้าภาพเนี่ย เป็นอะไรที่โปรดปรานได้รับความโปรดปรานจากกรรมการแน่นอนประมาณนี้ แต่ทั้งนี้นะครับ มีแฟนๆวอลเลย์บอลไทยเราของเราเนี่ย คือ ไปบุกเพจเวียดนามเหมือนกันแล้วก็เอาภาพเหล่านี้ที่มันเป็นมุมกล้องแต่ละมุมกล้องแต่ละมุม ในลูกที่ สุดท้ายนี่แหละลูกเสิร์ฟของทางด้านพิมพิยากกรำนี่แหละเอาไปให้ดูนะครับว่าไม่จริงเนี่ย รูปเหล่านี้นะครับยืนยันได้นะให้ดูมุมนี้ให้ดูมุมนี้ ไม่ใช่มุมที่คุณเอามาให้ดูหรือว่าไม่ใช่มุมที่คุณคิดเองคือมุมเหล่านี้ยืนยันชัดเจนว่าลูกมันลงเส้นนะครับเนี่ยภาพเหล่านี้ครับคือยังไงก็ลงเส้นรูปนี้คุณผู้ชมดูนะครับ วอลเลย์บอลนะดูเงาวอลเลย์บอลเนี่ยมันปักที่เส้นพอดีนะครับเนี่ยตรงเนี้ยคือมันทับเส้นระดับหนึ่งเลยมันก็เลยต้องอินหรือว่าลงนั่นเองนะแล้วก็หลายรูปนะครับที่เขาบอกนะ คือไทยเราเนี่ยนะครับพยายามชี้แจงกับเวียดนามแล้วว่า คือชนะใสสะอาดนะครับยังไงก็ลง ดูหลายๆมุมแล้วแล้วก็ดูมุมที่กรรมการเทคนิคเขาดูเนี่ยก็คือมันลงเพราะว่ามันมีอยู่ในหน้าจอที่เขาซูมดูแล้วนะครับว่ามันลง แต่บางคนก็ยังมองว่ามันลำเอียงนะครับมันลำเอียง มันไม่น่าลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งนี้นะฮะ สำหรับแฟนๆเวียดนามก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่แหละแต่ว่าบางคนก็เข้าใจนะแต่ว่าแอดมินดูแล้วเนี่ยหลายๆคนไม่น่าจะเข้าใจคือมองว่ามันออก เพราะว่าช่วงการแข่งขันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น สาวๆเวียดนามนะครับ แล้วก็โค้ชเหงียนตวนเกียรติก็บอกว่ามันออกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางด้านกรรมการที่เป็นไลน์แมนชี้ธงแล้วก็กรรมการเทคนิคเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ออกมันลง เพราะว่าจริงๆแล้วในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเวียดนาม challenge ไม่ได้เนื่องจากว่าเวียดนามใช้ในส่วนของการ challenge จบครบไปแล้วคือมันเป็นกฎกติกานะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับเพราะว่าเขาใช้กฎนะฮะในการ challenge เนี่ยเขาใช้ครบไปแล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องมาพึ่งกรรมการที่อยู่ในสนามจะ challenge พร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วต้องเคารพในส่วนของการตัดสินของกรรมการด้วยนะฮะคือลงก็คือลงนะครับต้องว่ากันไปตามกรรมการด้วยส่วนหนึ่งและเราก็พยายามซูมดูแล้วนะครับสำหรับทิศทางของบอลที่ ลูกสุดท้ายเนี่ยก็คือมันลงนั่นเองนะ นี่ก็คือรายละเอียด บางคนนี่ถึงขั้นว่าประเทศไทยเนี่ยหาวิธีที่จะชนะเวียดนาม คือพยายามหาความช่วยเหลือจากกรรมการอะไรประมาณนี้นะโอ้โหไปกันใหญ่นะครับ
แล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์นะครับโอ้โหก็บอกว่าไทยนี่ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่กรรมการไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะก็ว่ากันไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าหลักฐานชัดเจนว่าบอลมันลงเส้นครับอันนี้เป็นลูกที่ซูมให้ดูชัดๆเลยคุณผู้ชมดูครับนี่เห็นไหมฮะ จังหวะนี้ขึ้นลงนะครับเพราะว่าเงาของลูกบอลมันตรงเส้นพอดี
ทีนี้มาดูเรื่องราวของบีมพิมพิยากกรำกันบ้างนะครับเจ้าตัวก็เดินทางกับสโมสร วองเดิฟนองซี่ ลีกฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับได้ต้อนรับอบอุ่นกันเลยนะเพราะว่าทางด้านสโมสรนะครับ วองเดิฟนองซี่หรือว่า VNVB เนี่ยฮะก็ลงข้อมูลในเพจเลยครับร่วมแสดงความยินดีกับบีมพิมพิยากกรำมากๆเลยหลังจากที่กลับมาบ้านแล้วก็มารับใช้ชาติคว้าเหรียญทองได้สำเร็จเป็นแชมป์ ที่ 17 นะฮะสมัยติดต่อกันเลยนะโดยที่ทางด้านเพจของวองเดิฟนองซี่เนี่ยนะครับได้ลงข้อมูลว่าเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมเธอได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ร่วมกับทีมชาติไทยด้วยการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมในการแข่งขันรอบชิงที่สุดระทึกกับเวียดนามเจ้าภาพไทยสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะได้อย่างน่าทึ่งมากๆด้วยสกอร์ 3-2 หลังจากไทยเบรกสุดนะฮะลุ้นระทึกในสนาม ซึ่งแม้ว่าหลังจากนะในเซตแรกเนี่ย
ถึงจะเป็นฝ่ายที่ตามอยู่สถานการณ์ไม่ค่อยดี
ทีมหญิงไทยก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง จิตใจที่อย่างน่าเหลือเชื่อโดยได้รับการสนับสนุนจากกองเชียร์เจ้าบ้านก่อนจะปิดเกมด้วยลูกเสิร์ฟ H แล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่ 17 ซึ่งเป็นชัยชนะติดต่อกันครั้งที่ 15 นับเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์เห็นไหมครับว่าทางด้านต่างชาติเขาก็มองนะลูกเสิร์ฟลูกสุดท้ายนะคือมันเสิร์ฟ H นะคือ มันลงนะครับตามที่แอดมินบอกเท่าที่ดูซูมหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ทางด้านสโมสรยังบรรยายนะครับว่าและเพื่อเป็นการปิดฉากการแข่งขันอย่างสวยงามสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ VNVB บีมได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นทรงคุณค่า MVP นะครับซึ่งเป็นการตอบแทนผลงานระดับสูงตลอดทั้งการแข่งขันที่ผ่านมาชัยชนะเหรียญทองแล้วก็เหตุผลที่สมควรอย่างยิ่งสำหรับการที่เธอไปแข่งขัน กับชาติของเธอเนี่ยนะครับช่วงที่ผ่านมาครอบครัว VNVB แล้วก็นักกีฬานะฮะทุกคนแสดงความยินดีกับคุณนะครับบีม คุณทำให้เราได้สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนะครับก็เขาก็แฮชแท็กไว้คือเยี่ยมมากบีมแชมป์สุดยอดประมาณนี้นะครับซึ่งแฟนๆก็ออกมาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันมากมายเลยนะครับไลโอเนลโรเบิร์ตบอกว่ายินดีด้วยวาลาโด มาโควิชบอกว่าทำได้ดีนะอีกหลายๆคนครับมาเชลบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยเธอทำได้ดีมากๆฟาซิส กูรุเย่นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณบีม หลายคนเลยนะครับสำหรับแฟนๆของสโมสรวองเดิฟนองซี่นะครับหลายคนก็ชื่นชอบบีมเพราะว่าบีมค่อนข้างที่จะมีทักษะแล้วก็ค่อนข้างมีความสามารถในการเล่นเกมรุกที่ดีแล้วก็เกมรับที่ค่อนข้างดีมากๆ คือสโมสรเนี่ยพึงพอใจแฟนๆก็พึงพอใจแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องราวของบีมพิมยากกรำครับที่ตอนนี้เธอก็ได้เดินทางกลับไปสโมสรแล้วนะฮะ ก็เป็นการอวยยศฉ่ำๆนะครับต่อไปก็มาติดตามผลงานของบีมพิยากกรำต่อไปครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาซีเกมส์2025สวัสดีครับ